ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในประเด็น ความสำเร็จของโรงเรียนเนี่ยเราจะสามารถดูได้ที่ไหนนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็จะ ได้ยินหลายภาคส่วนนะคะพูดคุยกันนะคะถึงว่าโรงเรียนดีมีคุณภาพควรจะเป็นอย่างไรหรือว่าโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันควรจะต้องเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับ ผู้ที่มีประสบการณ์ตรงเลยก็ว่าได้นะคะสองท่านนะคะก็คือท่านที่มีประสบการณ์เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา นะคะ ต้องเรียกได้ว่าท่านหนึ่งเนี่ยก็คือผอ.ดร.ผอ.ชูชาตินะคะเที่ยงธรรมนะซึ่งท่านก็เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศก็ว่าได้นะคะโรงเรียนสามโคกนะคะจังหวัดปทุมธานีนะเพราะว่ามีนักเรียนเนี่ยเกือบ 5,000 คนเลยทีเดียวนะคะเยอะมากเลยนะคะกับอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นสุภาพสตรีนะคะเป็นผู้อำนวยการ สถานศึกษามาก่อนนะคะในระดับมัธยมศึกษา ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยท่านก็ได้มาดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษานนทบุรีนะคะก็คือดร.อมรรัตน์โสธารัตน์นะคะก่อนอื่นต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะในประเด็นที่ว่าความสำเร็จของโรงเรียนเนี่ยเราจะดูได้ที่ไหนกันบ้างนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมุมมองของผู้ที่เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาที่มีประสบการณ์ตรงนะคะ ถ้าหากว่าเราจะพูดคุยกันในประเด็นแรกนะคะอาจจะลองให้ทั้งสองท่านเนี่ยลองนึกภาพสักนิดหนึ่งว่า ถ้านึกถึงโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ภาพโรงเรียนที่ภาพแรกเลยนะคะที่เข้ามาในมุมมองความคิดของท่านเนี่ยท่านนึกถึงโรงเรียนอะไร ถ้าจะยกตัวอย่างโรงเรียนเนี่ยเอาโรงเรียนไหนที่เราคิดว่าประสบความสำเร็จเนี่ยในมุมมองเรา เอาผอ.ชูชาติก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคครับ ในตอนนี้สิ่งที่เป็น ภาพแรกนะครับที่เรานึกถึงผมก็คงจะมองถึงโรงเรียน สามโคกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนี่แหละครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าเป็นโรงเรียนที่ได้มีโอกาสปฏิบัติงานอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 2556 จนถึงตอนนี้ครับเข้าปีที่ 8 ตั้งแต่การเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ แล้วก็ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฉะนั้นเราจะมองเห็นภาพ ความเติบโตซึ่งไม่ใช่เรื่องของปริมาณนักเรียน แต่หมายถึงความเติบโตที่ เป็นความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางไว้ ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากการปฏิบัติงาน จึงพอที่จะมองเห็นภาพชัดว่าถ้าหากเรามองเห็นโรงเรียนหนึ่งที่ประสบผลสำเร็จณตอนนี้ก็คงจะมองเห็นโรงเรียนสามโคกองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งคงจะไม่ได้ไปเทียบกับโรงเรียนอื่นในเรื่องของขนาดในเรื่องของปริมาณนักเรียนหรืออื่นใดแต่ว่า ผมจะมองภาพในเรื่องของเป้าหมายที่เรา พยายามสร้างโรงเรียนสามโคกให้เป็นโรงเรียนที่ตอบโจทย์กับผู้ปกครองนักเรียน โดยเฉพาะในเรื่องของการให้โอกาสและความเสมอภาคทางการจัดการศึกษา กับนักเรียนที่มีจำนวนนักเรียนที่เรา
อืม
เริ่มรับโอนเข้ามาในปี 2552 เนี่ยเพียง 242 คน แต่ในปีการศึกษานี้ก็ประมาณ 4,000 เศษ
อืม
แสดงว่าในช่วงเวลา 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีจำนวน นักเรียนเพิ่มขึ้น จำนวนมากเลยนะครับจาก 200 กว่าคนมาเป็น 4,000 กว่าคน นั่นก็คือความสำเร็จส่วนหนึ่งที่ผู้ปกครองคงจะมองถึงเรื่องของการตอบโจทย์ที่จะให้โอกาสผู้เรียน
อืม
ไม่ว่าจะมีความแตกต่างหลากหลายขนาดไหนเราก็ให้โอกาสโดยที่ให้ผู้ปกครองมีค่าใช้จ่ายในการ ที่จะมาใช้จ่ายเพื่อการศึกษานี่น้อยสุด
อืม
ฉะนั้นเป้าหมายผู้ปกครองโดยทั่วไปที่เราพยายามที่จะทำสำเร็จก็คือ ภาพที่เราเห็นก็คือภาพของ ถ้าอยากเรียนต้องได้เรียนไม่ว่าจะมีสถานะมีความแตกต่างทางคุณสมบัติพื้นฐานของนักเรียนเป็นแบบไหนมีทักษะมีความรู้ยังไงก็ตามแต่
อืม
เราก็พร้อมที่จะรับนักเรียนทุกกลุ่มเข้ามาดูแลจะเป็นนักเรียนกลุ่มเสี่ยงกลุ่มที่มีความเป็นเลิศกลุ่มที่ต้องการได้รับการพัฒนาเฉพาะทาง ฉะนั้นผมถึงมองว่าถ้ามองณตอนนี้นะครับตอบคำถามแรกก็คือก็มองเห็นโรงเรียนสามโคกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีที่อาจจะตอบโจทย์ว่าทำไมถึงสำเร็จเพราะว่ามีคณะ
อืม
มาดูงานจากหลายๆภาคส่วน อย่าง ต่อเนื่องนะครับก็คงจะมีมุมมองของคนอื่นที่มองเราเหมือนกันนะครับก็จะประมาณ
เพราะฉะนั้นก็คือผอ.ชูชาติมองว่าโอเคความสำเร็จเนี่ยมันมองที่ตัวของเราเองว่าเราสามารถที่จะพัฒนาไปสู่สิ่งที่เป็นเจตนารมณ์ของโรงเรียนเช่นถ้าอยากเรียนต้องได้เรียนการให้โอกาสกับผู้เรียนต่างๆเหล่านี้แล้วเสียงสะท้อนที่มาจากข้างนอกเนี่ยที่คนเข้ามาขอดูงานนะคะนั่นก็หมายความว่าเป็นภาพการยอมรับจากข้างนอกที่เขามอง
ใช่ ใช่ ใช่
เราว่าเราสามารถประสบความสำเร็จตรงนี้ได้นะคะทีนี้ในมุมมองของท่านรองผอ.นะคะท่านดร.อมรรัตน์นะคะซึ่งท่านก็มีประสบการณ์เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษามาก่อนนะคะแล้วปัจจุบันก็มาเป็นรองผู้อำนวยการสถานรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมเนี่ยนะคะก็จะสามารถที่จะให้มุมมองใน
ใช่ครับ
Bird Eye View ได้เพราะเห็นโรงเรียนมาเยอะด้วยนะคะในมุมมองของท่านรองล่ะคะท่านมองว่าโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมัน first thing ที่ come to your mind หรือว่าสิ่งแรกที่เป็นภาพที่เข้ามาในมุมมองความคิดของท่านเนี่ยนะคะ คือโรงเรียนอะไรหรือว่ามันมีลักษณะยังไงที่เป็นตัวสะท้อน
ค่ะก็ด้วยสถานการณ์โควิด -19 นะคะก็ทำให้เราเห็นภาพความสำเร็จนะคะในการบริหารจัดการของโรงเรียนเนี่ยได้ชัดขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเหมือนขอยกตัวอย่างเคสของจังหวัดนนทบุรีนะคะเราเนี่ยเจอเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะคะเพราะสถานการณ์ การบริหารจัดการในเรื่องของการจัดการการสอนของนักเรียนเนี่ยมีการเปลี่ยนรูปแบบเลยเรียกว่าพลิกจาก onsite นะคะกลายเป็นออนไลน์ 100% นะคะแต่โรงเรียนที่ในภาพที่เห็นถึงความประสบความสำเร็จเนี่ยก็ขอยกตัวอย่างโรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีนะคะตรงนี้เนี่ยโรงเรียนมีตัว process ในการบริหารจัดการนะคะทำให้คุณครูเนี่ยนะคะสามารถเปลี่ยน mindset ในการจัดการเรียนรู้นะคะจากรูปแบบของ onsite ปกตินะคะกลายมาเป็นรูปแบบลักษณะของไฮบริดนะคะที่เป็นลักษณะของออนไลน์ผสม on demand นะคะเป็นลักษณะของการผสมผสานซึ่งตรงนี้โรงเรียนใช้กระบวนการประกันคุณภาพนะคะซึ่งเมื่อพอเราวัดผลการจัดการการสอนของโรงเรียนแล้วเนี่ยปรากฏว่าโรงเรียนมี ผลสำเร็จตามที่โรงเรียนตั้งเป้าหมายตามค่าเป้าหมายของงานประกันคุณภาพภายในอะค่ะ บรรลุตามเป้าหมายนะคะอย่างมีกระบวนการซึ่งตรงนี้ไม่ได้โจทย์ง่ายเลยเราจะเห็นในข่าวหลายประเด็นที่จะมีคุณครู อะไรนะต้องทำอินโฟเพื่อจะให้นักเรียนส่งงานกระตุ้นความรับผิดชอบนักเรียนในช่วงสถานการณ์แต่ของเทพศิรินทร์นนทบุรีเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนักเรียน 3,085 คนนะคะแต่ปรากฏว่าผลในเรื่องของการเรียนในเรื่องของพฤติกรรมความรับผิดชอบของนักเรียนเนี่ย บรรลุตามเป้าหมายซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายตามมาตรฐานประกันคุณภาพตรงนี้เห็นถึงตัวโฟลในการดำเนินการตัว process ที่ไปบรรลุความสำเร็จของโรงเรียนค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านรองอ้อยก็มองว่า ความสำเร็จของโรงเรียนเนี่ยมันสามารถดูได้ว่าบรรลุตามเป้าหมายที่โรงเรียนได้ตั้งไว้ไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการไปปรับเปลี่ยนหรือว่าออกแบบกระบวนการบริหารจัดการหรือกระบวนการดำเนินงานอย่างไรที่มันนำไปสู่ตัวภาพความสำเร็จของเป้าหมายตรงนั้นและที่สำคัญก็คือสามารถที่จะไปเชื่อมกับตัวเรื่องของระบบการประกันคุณภาพ ใช่ไหมคะตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะนะคะทีนี้เนี่ย ในมุมมองของทั้งสองท่านเนี่ยนะคะมองว่า ภาพ ความสำเร็จตรงนี้ค่ะที่เรามองเนี่ยเนาะว่า โรงเรียนที่มีความสำเร็จเนี่ยมันสามารถดูได้จากตรงไหนบ้างเนี่ยนะคะเรามองว่าตัวระบบนะคะระบบ ของหน่วยงานต้นสังกัดเองเนี่ยนะคะไปมีอิทธิพลยังไงกับการมองภาพความสำเร็จ ของท่านผอ.ของผู้อำนวยการสถานศึกษาในการบริหารจัดการโรงเรียนให้สำเร็จยังไงได้บ้างไหมคะคือเป็นการมองว่า ตัวระบบเนี่ยของหน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยมันไปมีอิทธิพลต่อมุมมองความคิดในการมองความสำเร็จของผู้อำนวยการสถานศึกษายังไงบ้างไหม เอาท่านไหนก่อนดีคะ
โอเค
ท่านผอ.
เดี๋ยวผม
ชูชาติก่อนก็ได้สลับกันค่ะ
ขออนุญาตก่อน จริงๆแล้วในทุก สถานศึกษาเนี่ยจะอยู่ภายใต้ระบบ ที่อาจจะมีทั้งเหมือนกันและต่างกันภายใต้ระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ฉะนั้นผมว่ามันจะมีบางเรื่องที่เราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงด้วย ระเบียบหรือกฎหมายได้ซึ่ง มันก็จะส่งผลต่อระบบ ของการบริหารสถานศึกษา แต่ไม่ใช่หมายความว่าเราไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือวิธีการได้ ฉะนั้นสิ่งที่โรงเรียน ในฐานะของเป็น โรงเรียนสังกัดกระทรวงมหาดไทย ซึ่งก็จะมีระบบการบริหารภายใต้ระเบียบที่มีความแตกต่างจากกระทรวงศึกษาธิการบ้าง แต่เป้าหมายของเราคือแบบเดียวกันก็คือพยายามที่จะส่งเสริมคุณภาพ ผู้เรียนที่รับเข้ามาแล้วเนี่ยให้เขามีคุณภาพสูงสุดตามที่เราสามารถที่จะทำได้ภายใต้ระเบียบ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ภายใต้ระบบที่เรารับเข้ามารวมถึงภายใต้รูปแบบการบริหารทั้งจากหน่วยงานต้นสังกัดทั้งจากชุมชนและท้องถิ่น ฉะนั้นสิ่งที่ ผมมองก็คือระบบมีผลต่อการ ตัดสินใจเลือกวิธีบริหาร
อืม
ของผู้บริหารเป็นอย่างยิ่งเลยว่าตัวระบบที่ ต้นสังกัดได้พยายามที่ จะบอกมาเรื่องของอย่างเช่นโรงเรียนสังกัดท้องถิ่นบางแห่งได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารในท้องถิ่นนั้นเป็นอย่างดีให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดการศึกษาอย่างดี ก็จะมีโอกาสในการที่จะเสนอโครงการ มีโอกาสในการที่จะนำพานักเรียนไปสู่เป้าหมาย หรือโรงเรียนไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ได้ง่ายหรือสะดวกขึ้น แต่บางแห่งก็อาจจะติดเรื่องข้อจำกัดของในแต่ละท้องถิ่นอันนั้นก็จึงเป็นความสามารถของผู้บริหารในพื้นที่ต่างๆ ที่จะต้อง นำ องค์กรของตนเองที่รับผิดชอบอยู่เนี่ยมีการปรับประยุกต์รูปแบบวิธีบริหารงาน ให้เข้ากับระบบอย่างถูกต้องตามระเบียบและกฎหมายเมื่ออย่างที่ผมพยายามที่จะบอกกับทีมบริหารของเรา แล้วก็น้องๆทุกคนว่า based on a little and reason ก็คือเรามีแค่ไหนเราทำให้ดีที่สุดภายใต้สิ่งที่เราทำโดยอย่าลืมเป้าหมายของตนเอง
อืม
กล่าวโดยสรุปก็คือต่อให้ระบบการบริหารจะมีผลต่อการตัดสินใจหรืออื่นใด แต่ว่าถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน ก็สามารถที่จะทำให้กระบวนการบริหารของเราเนี่ย สามารถที่จะ flow ไปได้ โดยที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต้นสังกัดด้วย ขณะเดียวกันก็สามารถทำให้คนในองค์กรสามารถเดินไปในทิศทางเดียวกันได้
อืม
ก็คือเป็นความสามารถในเรื่องของการผสมผสานและวิธีบูรณาการในเชิงบริหารของผอโรงเรียน
ตรงนี้คือเหมือนกับเป็นศิลปะเนาะใช่ไหมคะเป็นศิลปะของผู้บริหารสถานศึกษาในการที่จะต้อง
ศิลปะใช่
balance นะรักษาสมดุลระหว่างกฎระเบียบข้อบังคับของหน่วยงานต้นสังกัดกับวิธีบริหารจัดการของเราในการที่จะยังคงมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายตรงนั้นได้นะคะโดยเฉพาะยิ่งสังกัด
ครับ ครับผม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าเรา เหมือนกับว่าอยู่ภายใต้นะคะหน่วยงานที่อาจจะเข้ามามีอิทธิพลกับเรามากพอสมควรทีเดียวทีนี้ถ้าเป็นในสังกัดสพฐบ้างในมุมมองของท่านรองอ้อยล่ะคะ
ค่ะก็ในส่วนตัวเนี่ยมองว่าด้วยความที่สังกัดของสพฐนะคะกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเรามีความเป็นราชการซึ่งมีระบบนะคะจากต้นสังกัดเนี่ยค่อนข้างเป็นระเบียบในแนวปฏิบัตินะคะตรงนี้เป็นส่วนใหญ่แต่ข้อดีของนโยบายของแนวปฏิบัติต่างๆเนี่ยในปัจจุบันนี้ค่ะจะมีลักษณะของความยืดหยุ่นนะคะเปิดโอกาสให้ทางเขตพื้นที่หรือทางโรงเรียนเนี่ยสามารถ ใส่ความเป็นบริบทในเชิงพื้นที่ในการบริหารจัดการนะคะในส่วนของเขตเองนะคะก็ถือเป็นหน่วยงานต้นสังกัดนะคะส่วนต้นนะคะที่จะดูแลโรงเรียนเนี่ยเหมือนสพมนนทบุรีเนี่ยเราก็จะมีโรงเรียนในสังกัดของเราเนี่ย18โรงเรียนนะคะจำนวนเราไม่เยอะแต่ด้วยปริมาณของบุคลากรครูปริมาณของนักเรียนเนี่ยของเราก็เทียบเท่ากับเขตอื่นๆนะคะเพราะของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย 80% เนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะคะซึ่งในระบบและก็มุมมองของเขตพื้นที่ในเชิงนโยบายของเขตพื้นที่เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยสนับสนุนนะคะในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพนะคะของโรงเรียนนะคะทั้งภาพรวมของในระดับเขตเหมือนสพมนนทบุรีเนี่ยเราก็จะมีลักษณะการทำงานที่เป็นลักษณะการสร้างเบสนะคะของจังหวัดนนทบุรีในเรื่องของการศึกษาว่าเราจะเดินในเรื่องไหนที่เป็นจุดเด่นนะคะในการพัฒนาเช่นของจังหวัดนนทบุรีเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีเนี่ยได้ขึ้นชื่อเลยถ้าพูดถึงนนทบุรีเนี่ยอบจ.นนทบุรีเนี่ยเป็นอบจ.ที่ให้การสนับสนุนนะคะในเรื่องของการศึกษาเนี่ยอย่างดียิ่งนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นเราก็จะเดินตัวโปรเจกต์ในเรื่องของภาษานะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารทั้งของคุณครูของนักเรียนนะคะโดยมีเขตพื้นที่เนี่ยเป็นตัวส่งเสริมตัวประสานนะคะนี่คือโปรเจกต์ของเขตพื้นที่แล้วก็ในส่วนของโรงเรียนเนี่ยเราเปิดโอกาสให้โรงเรียนมีอิสระนะคะในการบริหารจัดการผู้บริหารก็จะมีมุมมองในการบริหารจัดการในโรงเรียนของตนเองนะคะตามหลักนิติบุคคลอย่าง 100% นะคะแต่อาจจะเป็นประเด็นในเรื่องของบุคลากรเท่านั้นเองที่อาจจะต้องยังใช้นโยบายของทางกระทรวงทางสังกัดนะคะและเราก็เป็นตัวกลางในการที่จะ ใช้ในช่องทางของการใช้ PLC ในการบริหารจัดการในเรื่องของคุณภาพของโรงเรียนของเราใน 18 โรงเรียนเรามีการกลุ่ม PLC ของผู้บริหารโรงเรียนนะคะเพื่อจะให้มาแลกเปลี่ยนนะคะเขตเนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะหน่วยงานกำกับนิเทศแต่เราเป็นเหมือนกับตัวกลางตัวกระตุ้นนะคะเป็นตัวกระตุ้นให้โรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีมาแสดงข้อมูลนะคะตัวเบสต่างๆของโรงเรียนเพื่อนำไปปรับประยุกต์ใช้นะคะตรงนี้เป็นการลักษณะของการเวทีในการเผยแพร่แล้วก็ลงไปถึงโรงเรียนในการกำกับติดตามนะคะโรงเรียนของเราในเรื่องของคุณภาพในทุกมิตินะคะเพราะฉะนั้นถ้ามองในส่วนของ มุมมองระบบของหน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยก็มองว่าเป็นตัวกลางนะคะเป็นตัวกลางที่จะเป็นตัวประสานแล้วก็เป็นตัวกระตุ้นในการพัฒนาคุณภาพนะคะเพราะว่าการศึกษาเนี่ยถ้าเราไม่มีตัวกลางเช่นหน่วยงานต้นสังกัดเช่นสพมเนี่ยโรงเรียนก็จะเดินงานเฉพาะของโรงเรียนซึ่งเรามองว่านั่นคือ stand alone เราของสพมนนทบุรีเราไม่ได้มองว่า stand alone คือโรงเรียนที่ห่างไกลทุรกันดารแต่เรามอง stand alone ในการบริหารจัดการคือเราบริหารจัดการเฉพาะโรงเรียนของตัวเองจะเห็นว่าหลายโรงเรียนก็จะมีความโดดเด่นนะคะแต่ในอีกหลายๆโรงเรียนก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่ต้องมีการพัฒนาเพราะฉะนั้นการพัฒนาโดยภาพรวมจะยกระดับคุณภาพทั้งสพมเนี่ยทุกโรงเรียนต้องมาจับมือกันมาแชร์และไปด้วยกันพี่ดูแลน้องโดยมีเขตพื้นที่เป็นตัวประสานและก็เป็นตัวกระตุ้นการดำเนินการค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คืออย่างในมุมมองของทางท่านรองเองเนี่ยในฐานะที่เป็นเขตพื้นที่เนาะก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกโรงเรียนเนี่ย ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้แต่เพียงแค่ว่าความสำเร็จตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ มันไม่ใช่ว่าwalk alone เนาะแต่ว่ามันจะต้องเป็นการจับมือพากันเดินใช่ไหมคะแล้วก็ตัวในส่วนของตัวระบบนะคะหรือว่าของหน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยมันก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นตัวกลไกในการสนับสนุนได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าจะมองว่าเอ๊ะแล้วเนี่ยอย่างในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ในมุมมองทั้งสองท่านเนี่ยมองว่ามันมีความท้าทายในประเด็นไหนบ้างไหมที่ว่า คือถ้าหากว่าเรามองตรงนี้คือทุกโรงเรียนก็ประสบความสำเร็จได้เนาะและในมุมมองของทุกท่านเนี่ยมองว่าตอนนี้โรงเรียนเนี่ยประสบทุกโรงเรียนประสบความสำเร็จแล้วหรือยังอะคะ หรือว่ามันมีความท้าทายตรงไหนบ้างไหมที่อาจจะยังทำให้โรงเรียนเนี่ย ยังไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ เริ่มจาก
โอเคครับในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าการศึกษา
ชาติก่อน
ไม่ได้มีที่สิ้นสุด เพราะว่าสถานการณ์ของโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาเลยความต้องการของชุมชน สภาพแวดล้อมในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงทางสภาพสังคมล้วนมีผลต่อเป้าหมายของการจัดการศึกษาของโรงเรียนที่ต้องคำนึงถึงบริบทของท้องถิ่น บริบทของผู้ปกครองแล้วก็ความพร้อมของ ผู้เรียนที่มีความเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา แล้วก็สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกใบนี้ไม่ใช่เฉพาะการจัดการศึกษาของไทย ไม่ใช่เฉพาะสถานศึกษาแต่ผมหมายถึงว่า <coughs> ในทุกพื้นที่ของสังคมเนี่ยการมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็สำเร็จได้นั้นมันจะเป็นการสำเร็จทีละ layer
อืม
นั่นก็หมายถึงว่าพอถึงวันหนึ่งแล้วเนี่ยสิ่งที่เราพยายามที่จะทำกันมาแล้วพอถึงวันหนึ่งเราคิดว่าเรื่องนี้สำเร็จแล้วมันก็จะมีปัจจัยอื่นที่จะเข้ามาท้าทาย
อืม
เพื่อที่จะให้ผู้ที่อยู่ในองค์กรของเราเพื่อที่จะให้ผู้เรียนหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดเนี่ยได้มีโอกาสจะอยู่รอดปรับตัวให้เข้ากับสภาพสังคม ฉะนั้นความท้าทายของผู้บริหารโรงเรียนจึง ผมคิดว่าทุกวันนี้ต้องชื่นชมท่านผอ.จากหลายๆพื้นที่คุณครูหลายๆภาคส่วนเลยที่เหมือนอย่างที่บอกครับว่ามีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้มากแต่ขณะเดียวกันโรงเรียนคงจะไม่ได้มองเป้าของความสำเร็จโดยยึดความสำเร็จเดิมเป็นหลักอีกต่อไป ก็คงจะมองว่าเมื่อโลกเปลี่ยนไปแล้วความต้องการของเด็กมีความเปลี่ยนไปสถานการณ์ของโรคระบาดมีผลในเรื่องของ
อืม
สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงทางสังคมการเข้าถึงเรื่อง เทคโนโลยีที่สูงขึ้นก็ย่อมจะเป็นความท้าทายของผู้บริหารที่ ตอบโจทย์ของสังคมและของผู้ปกครองนักเรียนได้แล้วเนี่ย ยังจะสามารถตอบโจทย์ของการให้ผู้เรียนมีทักษะที่สำคัญที่จะอยู่รอดในสภาพสังคมในตอนนี้ได้มากขนาดไหนฉะนั้นผมถึงอยากจะถ่ายทอดความเป็นแม้แต่โรงเรียน ตัวเอง ว่าทำไมในแต่ละปีเราถึงต้องมีการประเมินตนเองแล้วก็รายงานไปยังต้นสังกัดเพื่อจะรู้จุดอ่อนจุดด้อยว่าที่เราทำมาทั้งหมดที่เราว่าประสบผลสำเร็จนั้นเนี่ยมันยังมีจุดใดที่เรายังคำนึงไม่ถึงและมีเป้าหมายอื่นใดที่เรา ต้องพยายามทำต่อ เพื่ออย่างน้อยที่สุดให้ลูกหลานที่เข้ามาศึกษากับเราให้ผู้ปกครองที่เขามองเป้า โรงเรียนอยู่เหมือนเราในตอนแรกเขามองเห็นว่ามันมีสิ่งอื่นที่สามารถที่จะเพิ่มเติมและสามารถที่จะทำได้อีก ฉะนั้นถ้าจะสื่อสารไปยังโรงเรียนในทุกโรงเรียนในตอนนี้ก็คืออยากจะให้มีการ มองเป้าหมายที่รอบด้านมากขึ้น มากกว่าการที่เราจะมองว่าพอถึงวันหนึ่งแล้วเราสำเร็จแล้วเรา จะหยุดอยู่ตรงนี้หรือเราพยายามที่จะส่งประกวดเราจะอะไรเนี่ยเพราะว่ามันมีปัจจัยอื่นๆที่เราสามารถควบคุมไม่ที่เราไม่สามารถจะควบคุมได้อยู่รอบข้างตลอดเวลา ฉะนั้น อย่างโรงเรียนสามโคกเองเราก็มองเห็นเหมือนอย่างเมื่อกี้ครับว่าถ้าเป็นโรงเรียนหนึ่งที่มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์แบบ 100% แล้วเนี่ยเป้าหมายที่เราเจอคืออะไรบ้าง เราเจอว่าเป้าหมายของเด็กที่เข้าเรียนได้ในแต่ละตอนมีกี่เปอร์เซ็นต์ขยับจาก50มาเป็น80ใน3เดือนแต่ เรามองลึกไปถึงขั้นนั้นว่าการเข้าเรียนจริงๆของเด็กเนี่ยเด็กได้อะไรจากการเรียนมากกว่านั้นไหม แล้วก็การส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนที่เราพยายามจะให้เป็นไปตามทักษะและความสามารถรวมถึงความถนัดนั้นตอบโจทย์ของสังคมที่ต้องการอยู่ตอนนี้หรือไม่ในเมื่อการต้องการงานก็เปลี่ยนไปการต้องการ สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีก็เปลี่ยนไป
อืม
ฉะนั้นผมถึงบอกว่า คนที่เป็นผู้บริหารคง มองเป้าความสำเร็จที่หลากหลายที่จะตอบสนองกับความเปลี่ยนแปลงของโลก อันนี้คือความท้าทายที่อยากจะให้ทุกๆโรงเรียนได้มองแล้วก็ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่หรือยึดติดกับความสำเร็จเดิม
อืม
ประมาณนั้น
นะคะโอเคเนาะเหมือนกับความท้าทายกับความสำเร็จเป็นของคู่กันนะคะมันจะต้อง
คู่กัน
คู่กันไปตลอดนะคะทีนี้มุมมองของท่านรองอ้อยบ้างค่ะท่านรองอมรรัตน์ค่ะ
ค่ะก็เหมือนที่ท่านอาจารย์นำเรียนนะคะว่าทุกโรงเรียนเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จบนฐานของตนเองนะคะแต่จุดที่เป็นความท้าทายเนี่ยตอนนี้เราเจอขอยกตัวอย่างเลยสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยเข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นตัวกระตุ้นในการปฏิรูปการศึกษาไทยได้อย่าง กระทันหันได้อย่างรวดเร็วนะคะเราพูดเรื่องปฏิรูปกันมาตั้งแต่นานมากนะคะนานมากแล้วแต่ก็ยังดำเนินการได้ไม่เต็มที่แต่เมื่อมีสถานการณ์โควิดเข้ามาเนี่ยมันเหมือนเป็นสถานการณ์บีบบังคับให้เราต้องเหมือนที่ท่านผอ.ชูชาติบอกต้องรักษาในเรื่องของการอยู่รอดนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ความท้าทายนะณตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันนี้ในวงการการศึกษาโดยเฉพาะของสพมนนทบุรีเนี่ยเรามองถึงแม้กระทั่งไม่ได้มองแค่ว่ากระบวนการในการจัดการเรียนการสอนให้เด็กสามารถเรียนได้อาจจะเป็นออนไลน์เป็นลักษณะไฮบริดแต่เรามองถึงว่าเราจะต้องมีการปรับตั้งแต่ขั้นตอนของหลักสูตรนะคะให้มันสอดรับกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะตอบโจทย์นักเรียนเป้าหมายการเรียนทุกวันนี้ไม่ได้มองว่าแค่ต้องการเกรด4
อืม
ต้องการใบความรู้เหมือนในอดีตแต่เขาต้องการเพื่อจะสามารถมีสมรรถนะมีทักษะเพื่อไปประกอบอาชีพได้นะคะเพราะตรงนี้ตัวหลักสูตรเนี่ยต้องมีการปรับรวมถึงแม้กระทั่งในเรื่องของ credit bank นะคะตอนนี้ของนนท์เราก็เตรียมกันในเรื่องของการจัดระบบนะคะที่สามารถเปิดโอกาสให้นักเรียนเรียนที่ สมมุติราชนิยมซึ่งอยู่อำเภอไทรน้อยนะคะอยู่ไกลจากตัวเมืองนนทบุรีไปค่อนข้างประมาณ40กิโลเนี่ยนักเรียนสามารถลงทะเบียนเรียนกับวิชาเกาหลีหรือวิชาอะไรของโรงเรียนสวนกุหลาบที่นนทบุรีเมื่อเป็นการสร้างโอกาสนะคะในการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในการเรียนนะคะตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่มีความท้าทายในเชิงระบบของการวิชาในการเรียนการสอนนะคะตั้งแต่ในเรื่องของหลักสูตรจนไปถึงในเรื่องของการวัดประเมินผลนะคะค่ะก็ตรงนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ท้าทายในเรื่องของการจัดการศึกษาในปัจจุบันที่มองในเรื่องของ skill ของการอยู่รอดของนักเรียนไม่ได้มองแค่ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพียงอย่างเดียวค่ะ
ฉะนั้นก็เหมือนกับว่าในมุมมองทั้งสองท่านนะคะก็คือมองว่า ความสำเร็จที่สำคัญเลยเนี่ยมันอยู่บนฐานของโรงเรียนเองแล้วก็ต้องมุ่งเป้าไปที่ตัวผู้เรียนใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะความสามารถต่างๆที่มันสามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการนะคะของผู้เรียนแล้วก็ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้นะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องมีการปรับตัวนะคะอยู่อย่างตลอดเวลาเพราะว่าความท้าทายเข้ามาไม่สิ้นสุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะคะได้รับมุมมองนะคะประสบการณ์จากผู้อำนวยการนะคะทั้งในระดับสถานศึกษาแล้วก็ทั้งท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ด้วยนะคะเพราะว่าได้ keyword สำคัญนะคะจากทั้งสองท่านก็คือว่าทุกโรงเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จได้บนฐานของตนเองแล้วก็เพื่อผู้เรียนเป็นสำคัญ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยความท้าทายเนี่ยมันมีอยู่อย่างต่อเนื่องความสำเร็จเนี่ยจึงเป็นการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด มันก็เหมือนกับว่า
ถูกต้องครับ
success is the journey not the destination ใช่ไหมคะโอ้วันนี้มุมมองที่หลากหลายมากๆเลยนะคะต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะท่านผอ.ชูชาติเที่ยงธรรมนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนสามโคกนะคะแล้วก็ท่านดร.อมรรัตน์โสธารัตน์นะคะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่
ใช่แล้ว ครับ ใช่ ต้องเลย ยินดีครับยิน
มัธยมศึกษานนทบุรีนะคะค่ะวันนี้ก็คงพูดคุยกันเท่านี้นะคะหวังว่าคงจะได้รับโอกาสมาพูดคุยกันในโอกาสหน้าต่อไปขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ